สวัสดีค่ะพี่น้องนะคะ มาพบกับสาวภูไทยยายเตื่อยอีกแล้วพี่น้องนะคะมื้อนี้ก็มาพี่น้อง นำพี่น้องนะคะ มาอยู่ใน โซนสวนยางอีกคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะบ่ได้พ้อกันดนนะคะกับคลิปกรีดยางพารากับเทคนิคต่างๆที่เราเอามา แชร์ประสบการณ์ให้กันเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้ยายเตื่อยจะพาพี่น้องนะคะ มากรีดยางต้นยางเปียกเนาะพี่น้องเนาะ กรีดยางต้นยางเปียก ต้นฝนตกใหม่เนาะพี่น้องมันก็บ่เชิงว่าเปียกดอกค่ะเนาะมันเป็นแบบชื้นๆเนาะนี่นะคะเนาะ มาเบิ่งว่าน้ำยางเฮานี่ สิได้ดีพอสมควรบ่นะคะ กับการกรีดยางต้นเปียกเนาะพี่น้องเนาะเปลือกสินิ่มบ่แบบนี้พี่น้องนะคะ เปลือกขยายบ่นะคะ ความชื้นของต้นยางนะคะที่ ส่งผลเสียให้กับน้ำยางของเฮาที่ไหลออกมาบ่เนาะพี่น้องเนาะ เว้าหลายยายห่างยายเตื่อยก็สิพาพี่น้องไปชมการกรีดยาง ยางต้นเปียกเนาะเฮ็ดจั่งใดบ่ให้น้ำยางมันไหลออกข้างแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะกรีดยางต้นก็บ่เชิงว่ามันสิแห้งพี่น้องมันเปียกฝนตกเพิ่งแล้ว ไปหมาดๆนะคะแล้วก็บ่เชิงว่ามันสิเปียก แล้วก็บ่เชิงว่ามันสิแห้งนะคะเพราะแบบชื้นๆนะพี่น้องนะคะ บางคนอาจจะกรีดบ่ได้เด้ ต้นชื้นเนาะพี่น้องเนาะต้นเปียกเนี่ยบ่กรีดบ่หยังนะคะมาเห็นต้นเปียกก็กลับนะคะมาเห็นต้นชื้นก็กลับนะคะยางบ่ลงถ้วยนะคะ ออกข้างนะคะเนาะเฮาก็มีเทคนิคการกรีดคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะไปเบิ่งกันเนาะพี่น้องเนาะว่าสิให้เบิ่งให้เบิ่งยายเตื่อยก็ได้ ยาวอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะไปเบิ่งกันเลยพี่น้อง มาพี่น้องนะคะ การ กรีดยางต้นเปียกนะคะเฮาก็ต้องนะคะพี่น้องเนาะต้องฮู้จักเทคนิคการกรีดเนาะพี่น้องเนาะว่าเฮา สิเอียงมีดให้ตรง หรือ สิตั้งมีดให้ตรงนะคะ แล้วก็สิเอียงมีด ตะแคงมีดเนาะพี่น้องเนาะมันถึงจะ บ่ให้น้ำยางออกข้างเนาะพี่น้องนะแต่ยายเตื่อยจะขอแนะนำนะคะ คลิปนี้นะคะ ว่าถ้าเฮา เบิ่งสองวิธีเนาะพี่น้องเนาะการเอียงมีดเนาะพี่น้องการเอียงมีด กรีดกับ การตั้งมีดให้ตรง อันใดสิได้น้ำยางดีกว่า แล้วก็ประสิทธิภาพที่การไหลนะคะเนาะพี่น้อง อาบเปลือกเนี่ยน้ำยางอาบเปลือกเนี่ย อันใดที่ ส่งผลมากน้อยกว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ มาพี่น้องเดี๋ยวยายเตื่อยจะเฮ็ดแบบ แนวตั้งตรงก่อนเนาะพี่น้องเนาะเอาสันแบบตรงๆนะคะ คือการเอาหูมีดกรีดเนาะพี่น้องเนาะอันนี้คือหูมีดเนาะพี่น้องเนาะตัวเนี้ยปีกที่ยื่นออกมาเนี่ยคือหูมีดพี่น้อง อันนี้คือท้องมีดเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ย กล้องจักอยู่ไสดอกพี่น้อง เนี่ย อันนี้คือท้องมีดเนาะพี่น้องเนาะใบมีดค่ะ อันนี้ที่ยื่นออกมาเนี่ย เป็นใบเนี่ย เป็นใบข้างเนี่ยจะเป็น หูมีดเนาะพี่น้อง อันนี้เดือยมีดตรงกลางนะ พี่น้องเบิ่งให้ดีๆนะคะเนาะ ยายเตื่อยตั้งกล้องเองเนาะพี่น้องเนาะบัดนี้ สิได้เห็นไกลๆแน่ก็ขอโทษพี่น้องนะคะ เมื่อมันเห็นบ่ชัดนะคะ เพราะว่ามีมือกล้องถ่ายให้นะคะเนาะถ่ายเองพี่น้อง เนี่ยพี่น้องถ้าเดี๋ยวยายเตื่อยสิ ขยับกล้องเข้ามาอีกเนาะ เอาค่ะขยับมาแล้วเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งเด้อพี่น้องยายเตื่อยสิเฮ็ดแบบตั้งให้เบิ่งก่อนนะคะเนาะว่าน้ำยางเฮาน่ะสิไหลออกข้างบ่นะคะเนาะ เฮาก็ปักมีดคือเก่าหั่นล่ะพี่น้องนะคะ สิเอาความหนาความบางอยู่จังไดนะคะ อยู่ที่เจ้าของเจ้าเฮานี่มัก นะคะลองมีดใหญ่ลองมีดน้อยนะคะเนาะอันนี้แบบตรงนะคะกรีดแบบตรงๆเลยนะคะเนาะเนี่ยยางเวลาที่เฮากรีดแบบตรงๆอ่ะ เบิ่งนะคะต้นยางมันก็สิชื้นแน่จังหน่อยนะคะ เฮาถาเบิ่งนะคะ ว่ามันสิไหลอาบข้างบ่เดี๋ยวจะเตือนอย่ามาถ่ายเบิ่งอีกเทื่อนึงนะคะเนาะเวลาน้ำยางไหลดีแล้วนะคะ เพราะว่าตอนที่เฮากรีดน้ำยางสิบ่ไหลออกข้างพี่น้องเฮาย่างไปแล้วนะคะ กลับมาเอาน้ำยางบ่ได้ลงจอกนะคะ เพราะว่าทรงเป็นหยังมันคือบ่ไหลลงจอกนะคะ มันไหลออกข้างอาบน้ำหมดนี่พี่น้องเขาฮ้องว่าอาบน้ำนะคะเนาะเพราะว่าเปลือกไม้มันเปียกนะคะเปียกน้ำนะคะ มันชื้น เดี๋ยวบัดนี้ยายเตื่อยสิพาพี่น้องนะคะ เดี๋ยวว่ายายเตื่อยก็สิ พาพี่น้องนะคะ ไปกรีดต้นที่เปียกก็หั่นน้อยนึงแล้วก็ตะแคงมีดกรีดเนาะพี่น้องเนาะไป มากรีดเลยพี่น้อง อันนี้เทคนิคนี่นะคะ หลายคนกับที่กรีดเป็นแล้วก็น่าสิเข้าใจนะคะ แล้วก็ น่าจะ เคยเฮ็ดมาก่อนนะคะเนาะ อันนั้นเฮาตั้งนะพี่น้องต้นนั้นเฮาตั้งแนวมีดเฮาเนี่ยตั้งกรีดแบบเนี่ยกรีดกับหูมานี่เฮาสิเอาท้องมันกรีดเนาะพี่น้องเนาะท้องมีดกรีดหมายถึงเดือยนะคะ เดือยข้างท้องนะคะ อันนี้เดือยข้างพุ่งมีดเนี่ยกรีดเนาะพี่น้องเนาะ อยากตอบ FC อีกผู้นึงนะคะที่เขามาเมียนโอ้ยอีดูต้นยางเด้นะคะยางสวนนี่นะคะยายเตยผมมากรีดได้บ่โดนนะคะเนาะ ยังบ่โดนนะคะที่ผ่านมาก็มีคนกรีดก่อนหันนะคะเนาะ ไผสิบ่สิได้ต้นยางนะคะเนาะ ถ้าได้เบิ่งคลิปยายเตยอยู่ตลอดก็น่าสิเห็น หน้ายางของยายเตยนะ พี่น้องยายเตยกรีดยางมานี่เฮ็ดคลิปตลอดนะคะเนาะ มาพี่น้อง ยายเตยสิกรีดแบบเอาตะแคงมีดกรีดนะคะตะแคงมีดอันนี้ตะแคงอันนี้แบบตรงเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ตะแคงอันนี้แบบอันนี้ตะแคงอันนี้แบบตรงเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ซับไปวนมาเด้อเอ้ยหั่น แจกเทคนิคแต่ละเทื่อก็ได้ว่าหั่น ไป เนี่ย นี่ต้นมันสิเอือดเห็นบ่พี่น้องเอือดชื้นเปียกนะคะเปียกนี่อีกอย่างนะคะแต่นี่หน้า เปลือกไม้นี่บ่ได้เปียกได้พี่น้องแค่มันชื้นนะคะมีความชื้นนะคะ มันก็ถึงชื้นหรือบ่ชื้นถึงเปียกก็ไหลออกข้างคือเก่าเนาะพี่น้องนะนี่เขาก็ปักเข้าไปแนวนี้นะเอียงมีดเอาพี่น้อง นี่คือการเอียงมีดนะคะนำยาง กับไอ้ นี่เอียงมีดเด้อพี่น้องเด้อ ความหนาความบางของเปลือกไม้ก็แล้วแต่ผู้ที่ถนัดเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเฮาสิมาเลาะไทยให้เบิ่ง อีกเทื่อนึงเนาะค่ะเนาะว่า เฮากรีดต้นที่ว่าเอาเดือยมีด เอามีดเฮาแนวตั้งกับมีดเอียงมีดกรีดเนี่ย อันไหนน้ำยางสิ บ่อาบหน้าเนาะพี่น้องเนาะ ลองเบิ่งพี่น้องเทคนิคนี้นะคะเนาะ มาอีกสักต้นเนาะพี่น้อง โดนโดนนะคะพี่เต้ยบ่ได้ลงอาชีพกรีดยางแล้วนะคะเนาะ เพราะว่ายุ่งอยู่แต่กับงานขายของเก่าพี่น้องรับซื้อของเก่าขยะนะพี่น้องเนาะ ขยะรีไซเคิลนะคะกับการเฮ็ดคลิปเรียวเนาะพี่น้องเนาะทาง Facebook นะคะ YouTube ก็บ่ค่อยได้เข้ามา แอลบ่ได้เข้ามาเล่นบ่ค่อยได้เข้ามาถ่ายคลิป สู่พี่สู่น้องเบิ่งนะคะมื้อนี้มีโอกาสนะคะฝนตกใหม่พี่น้องก็เลยนึกว่าเอาเทคนิคนี่มาแชร์ให้กันเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ มันสิคือกันบ่กับซุ่มหมู่เจ้ากรีดกันเนาะพี่น้องเนาะ มือใหม่มือเก่าก็เฮ็ดได้พี่น้องเอ้ยมือใหม่ก็อาจมือใหม่อาจจะบ่ฮู้เนาะพี่น้องเนาะเฮาก็แชร์ให้เขาเบิ่ง มือเก่าที่ผ่านมาแล้วเคยกรีดแล้วเนาะร้อยละ70ของประเทศไทยนะคะกรีดยางเป็นนะคะเนาะมีสวนยางกันทุกคนเนาะพี่น้องเนาะถึงไม่มีสวนยาง ก็เป็นแรงงานนะคะไปรับจ้างนะคะกรีดผ่าเนาะพี่น้องนะคือหมายถึงว่ากรีดแบ่งครึ่งกันนะคะ50-50นะคะบางคนก็64บางคนก็53แล้วแต่นะคะ64ขี้ปันพี่น้องนะคะ ประเทศไทยเรานี่ส่วนมากจะมีอาชีพนะคะหนึ่งนะคะมาที่หนึ่งของประเทศคือตอนนี้ก็คือนะคะกรีดยางรับจ้างเนาะพี่น้องเนาะมียางเป็นของเจ้าของนะคะถ้ายางของเจ้าของเองรายได้ก็ดีพี่น้องนะคะรายได้ดีมือต่อมือมือเป็นพันพี่น้องแต่ถ้ารับจ้างเนี่ย รายได้ก็จะอยู่ที่600นะต่อคนนะคะ500 600ต่อคนสองผัวเมียก็ได้อยู่1,000คือเก่านะคะเนาะแต่ว่าถ้าแบ่งก็เท่าแก่แล้วก็ลดลงมาเหลือผู้ละ700 800อันนี้นะคะเนาะสิ้นปีสิ้นใบมากก็นับ เงินนะคะเก็บ ขายยางแต่ละเทื่อเก็บเทื่อละพันเนาะพี่น้องนะหมายถึง1ใบนะคะ1ใบถึงสิ้นปีมากี่บาทเนาะพี่น้องเนาะได้ดีพี่น้อง แต่เฮ็ดแผ่นเฮ็ดน้ำยางแห้งได้ดีกว่าหั่นนะคะเนาะยางเปอร์เซ็นต์เนาะพี่น้องเนาะ มา เดี๋ยวกรีดเจนนาก่อนพี่น้อง เดี๋ยวสิว่าอีกโอ้ยยายเตื่อยว่าสั่นกรีดยางมาจากปีแล้วเส้นหน้าก็บ่กรีดนะคะใครไม่กรีดเส้นหน้าถึงคุณจะเป็นเซียน คุณก็ไม่ใช่เซียนอยู่ดีนะคะ การกรีดเส้นหน้าแบ่งเส้นหน้าเส้นหลังให้เรียบร้อยนะคะ หมายถึงว่าเราเนี่ยต้องกรีดยางให้มีระเบียบเรียบร้อยนะคะ ไม่ใช่คิดจะปักตรงนี้ก็ปักนะคะคิดจะปักบนนี้ก็ปักจะเอี้ยวปักตรงนี้ก็ปักนะคะ ล่องมีดนะคะ การปักมีดให้ปักคงที่นะคะ อย่าปักเข้าปักออกนะคะ มันจะไม่เป็นระเบียบเหมือนยางที่กำลังจะโค่นเขาเรียกยางการน่ะน้อง นะคะ เรียกยางที่จะโค่นแล้วคือยางการนะคะ มันดูไม่สะอาดตานะคะ ที่เขาให้แบ่งหน้าสามหน้าสี่หน้า หมายถึงเราต้องปักมีดแค่นี้แค่นี้แค่นี้นะคะ มันจะดูเป็นการสวยงามนะคะ วัดระดับนะคะ อยู่ที่1.50 เมตรนะคะ ซุมื้อนี่มันบ่เกี่ยวกันก็ว่า1.50 เมตรบ่50บางคนก็อยากเบิกต่ำนะคะ บางคนก็อยากเบิกสูง บางคนก็ต่ำหลายก็เจ็บแอวพี่น้องนะคะหมดหน้าไว้เพราะว่า มาหลายคนหลายเทคนิคนะคะ หลายคนหลายเฮ็ดนะคะ นะคะเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะ FC ทุกคนนะคะยินเตยก็ขึ้นฮอดอยู่เด้อพี่น้องบ่แม่นว่าบ่ขึ้นฮอดนะคะขึ้นฮอดทุกผู้ทุกคนนะคะก็บ่ได้ปล่อยคลิปมา หลายมื้อหลายเว้นเนาะพี่น้องเนาะบ่มีเวลาสิถ่ายคลิปเลย มัวแต่เอาของเก่านะคะเนาะกับว่าสิเลิกกรีดยางเนาะพี่น้องเนาะบัดนี้มัน อีดูเขานะคะเจ้าของสวนเพิ่นพอดีสวนนี่ก็เลยกลับมากรีดอีกก็เลยมีเทคนิคสู่พี่สู่น้องเบิ่งอีกนะคะ เดี๋ยวสักพักเตื้อก็สิจบคลิปเนาะไว้ดนบ่ได้พี่น้องเว้าหลายยายห่างพี่น้องเอ้ยเว้าหลายก็ได้ ไม่ใช่เขาเนื้อเจ้าของพี่น้องเว้าไปเว้ามาก็ได้ เปลือกยางสวนนี่สิบางพี่น้องเลย ยางสวนนี่บางมากๆเลยพี่น้องเปลือกนะคะ ยางต้นใหญ่แต่เปลือกบางพี่น้องเปลือกยังไม่ขยายนะคะ เริ่มขยายตัวขึ้นต่อเมื่อเราใส่ปุ๋ยเยอะๆเนาะพี่น้องเนาะ บำรุงปุ๋ยเขาดีๆเขาจะพาย การกรีดด้วยเนาะพี่น้องใส่โดยมีดกรีดน้ำเนาะพี่น้องเนาะ มือหนาจังเอาเทคนิคนี้มาสิบอกอีกนะคะเนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะยายเตยก็ขอบคุณพี่น้องนะคะ ที่เขามาชมนะคะเดี๋ยวเขามาติดตามนะคะ กับยายเตยยังบ่ถิ่มบ่ป้ากันนะคะ เอาไว้พอกันไหมคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ยายเตยขอตัวลาไปก่อนนะคะ เอาไปกรีดยางก่อนนะคะ ต้นยางเริ่มแห้งแล้วพี่น้องนะคะ เดี๋ยวก็สิบ่ทันฝนอีกนะคะ โชคดีมีเงินใส่ทุกคนเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะบ๊ายบาย ไปแล้วพี่น้องบ๊ายบาย สวัสดีค่ะพี่น้องมาพบกับยายเตื่อยอีกแล้วจ้า ทางคลิปเลี้ยวพี่น้องคลิปเลี้ยวคลิปเลี้ยวมาอีกแล้ว วันนี้ยายเตื่อยกับพาพี่น้องอยู่ในสวนยางอีกแล้วจ้าอีกแล้วน้ำยางยายเตื่อยไหลดีบ่พี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง คัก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  มาเบื้องต้นนี้พี่น้องเบื้องต้นนี้เบื้องต้นนี้ หน้ายางเริ่มเข้าที่พี่น้อง เปลือกอวบ น้ำยางเริ่มออกพี่น้อง คนดีขนาดยางสวนนี่ จากที่นายางบ่สั้นเนาะเฮาก็พยายามเฮ็ดนายางมันมาสั้นลงสั้นลงพี่น้อง slope ลงนั่นเองนะคะเนาะ น้ำยางต้นนี่ที่จริงมันตายหนึ่งได้พี่น้องแต่เริ่มออกแล้วนะคะเพราะเฮาบำรุงปุ๋ยเนาะพี่น้องเนาะ ยางที่ตายหนึ่งนะคะ ใส่ปุ๋ยตัวนี้แล้วออกดีพี่น้องเนี่ย ใส่แบนตัวนี้แล้วออกดียางตายหนึ่งได้พี่น้องนี่ยางตายหนึ่ง ตายยืนต้นนะแม่ตายบ่มีน้ำยางนะแม่พี่น้อง ออกดีแล้วบ่เห็นบ่เนี่ยออกดีเด้อพี่น้องน่ะ นี่เตื้อยใส่ปุ๋ยไปบ่โดนเนาะค่ะเนาะ ช่วงจะเปิดกรีดแล้วล่ะพี่น้อง เนี่ย ยางก็ออกดีนะบ่แม่นไหลจกๆได้เริ่มไหลอ่ะพี่น้องเห็นบ่เนี่ยนะ ในเครื่องกระโปะแล้วนะ ว่าเฮาเอา ตัวเนี้ยต้นเนี้ยพี่น้องคงจำได้นะการถ่ายคลิปบางอย่างนะคะอันนี้เฮาได้แต่แข้งมีดนะคะสำหรับต้นเนี้ยนะคะเนาะ หน้ายางมองนี้จะบ่มีน้ำยางนะคะ ถ้าต้นเอือดนะคะเนาะ ตรงเนี้ยหน้าตรงเนี้ยมันจะเปียกพี่น้อง บ่ค่อยมีน้ำยาง ยางบ่ไหลนะคะเนาะ บ่ไหลอาบหน้าเนาะพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งนะคะ คลิป ต้นแรกเนาะพี่น้องเนาะจากที่เฮาเฮ็ดคลิปแต่ตั้งแต่ต้นนะคะ คือต้นเนี่ยนะคะ ที่ว่าเฮาเอาใบมีดนะคะ แนวตั้งเนาะพี่น้องเนาะตั้งมีดแบบตรงๆนะคะกรีดนะคะมันก็บ่อาบหน้าคือเก่าพี่น้องเห็นบ่ แต่ก้นกรีดบ่เป็นหน้าสิอาบหมดเลยพี่น้องบ่ได้ลงจอกดอกพี่น้อง ยางก็ออกประมาณนี้ยางต้นเปียกนะคะน้ำยางบ่สิออกเท่าใดเนาะพี่น้องเนาะออกน้อยนะคะแต่เฮาก็ต้องกรีดนะพี่น้องแต่กรีดบ่ได้มื้อนี้ยายเต้ยก็คงจะบ่ได้กรีดนะคะเนาะกรีดได้แค่นี้แหละ ประมาณสัก30ต้นได้มั้งนะคะข้างล่างหูที่ ลุ่มๆผมมันเปียกจัดนะคะนั่นน้ำยังย่อยอยู่เลยกรีดบ่ได้นะคะอันนี้ข้างๆห่างนะคะ มันก็ เอือดๆแห้งๆก็กรีดได้เพราะขูดๆนะคะ มาแล้วก็ต้องขูดเนาะพี่น้องเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งนะคะ เนี่ยพี่น้อง